เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ช่วงนี้ไปติดตามการเปิดเวทีสานเสวนาในหัวข้อแก้ไขรัฐธรรมนูญปรองดองเพื่อใครของพรรคประชาธิปัตย์ในวันที่สองค่ะซึ่งจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไฮไลท์ของงานของการปราศัยในวันนี้อยู่ที่นายสุเทพเทือกสุบรรณรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้พูดถึงกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าเป็นไปเพื่อการนิรโทษกรรมให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและพวกโดยนายสุเทพได้ย้อนทวนถึงเหตุการณ์การชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศอย่างมหาศาล
ว่าในขณะนี้ ฝ่ายรัฐบาล ซึ่งมีเสียงข้างมากอยู่ในรัฐสภา เขากำลังทำเรื่องอยู่สองเรื่อง ที่พี่น้องประชาชน จะต้องติดตาม เอาใจใส่เป็นพิเศษ เรื่องที่หนึ่งคือเขากำลังจะเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ทั้งฉบับ เรื่องที่สองคือเขากำลังพยายามที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรม แปลว่าออกกฎหมายพิเศษลบล้างความผิด ที่คนเขาเคยทำมา หมดสิ้น เสมือนหนึ่งว่าไม่เคยทำผิดมาก่อน ทำไมเขาทำสองเรื่องนี้ครับ เขาบอกกับประชาชนทั้งประเทศว่าที่ต้องทำสองเรื่องนี้คือแก้รัฐธรรมนูญและออกกฎหมายนิรโทษ เพื่อนำไปสู่การปรองดองของคนในชาติ เขาบอกครับว่า ประเทศไทยเสียหายมามากแล้ว คนแตกแยกกันมามากแล้ว รบราฆ่าฟันกันแล้ว ถึงเวลาต้องสงบสุขเสียที ต้องหันหน้ามาปรองดองกัน ฟังดูและดีมากครับ คนธรรมดาสามัญคนที่มีจัดจิตใจดีงามทั้งหลาย เมื่อเขามาชวนปรองดองอยากปรองดองด้วยทุกคน เพราะอยากเห็นบ้านเมืองสงบสุข จะได้ทำมาหากินกันได้ราบรื่น ดูแลครอบครัวพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองต่อไป พี่น้องครับ แล้วมันจริงไหมล่ะครับ ไอ้ที่บอกว่าจะให้สงบสุข ไอ้ที่บอกว่าจะให้ราบรื่น จะให้คนมารักกัน จริงไหมครับ เพื่อนเพื่อนผม ได้มาบอกกับพี่น้องทั้งหลายแล้วว่ามันไม่จริง ไอ้ที่เขาอ้างว่าแก้รัฐธรรมนูญเพื่อการปรองดองออกกฎหมายนิรโทษเพื่อการปรองดองนั้นไม่จริง ที่จริงคืออะไรครับ ที่จริงคือต้องการช่วยพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ให้พ้นจากโทษจำคุกสองปี ไม่ต้องให้ทักษิณติดคุกสองปี ตามที่ศาลพิพากษา ที่จริงคือต้องการให้ทักษิณได้เงิน สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทที่โกงไปจากแผ่นดินนี้และถูกศาลพิพากษายึดทรัพย์ เอาคืนให้ทักษิณให้หมด ที่จริงคือช่วยให้ทักษิณได้กลับมามีอำนาจในทางการเมืองต่อไปอีก จะได้โกงอีก จะได้ข่มเหงเราอีก จะได้ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายอีก
อีกคนหนึ่งที่ขึ้นปราศัยและได้รับความสนใจจากชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างมากก็คือนายบัญญัติบรรทัดฐานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้พูดถึงกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ถูกครอบงำโดยเสียงข้างมากอย่างไร้เหตุผลตามแผนการเพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณ
เหตุที่เราต้องพูดจาเรื่องนี้กันยืดยาวเป็นพิเศษนอกเหนือจากเรื่องเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้ว ต้องเรียนกับพี่น้องที่เคารพตามตรงว่าหนึ่งเราไม่เห็นด้วยครับกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ ประการที่สองที่มากไปกว่านั้นก็คือว่าเราพบความจริงว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในลักษณะเร่งร้อนรีบด่วนของรัฐบาลในครั้งนี้มีเลสในกำกับอยู่ มีวาระซ่อนเร้นลึกๆอยู่ภายในกำกับอยู่ ประการที่สามที่สำคัญมากไปกว่านั้นอีกก็คือว่าร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ที่คณะรัฐมนตรีเสนอเข้ามา เราก็ได้รับการแก้ไขปรับปรุงโดยคณะกรรมาธิการฝ่ายข้างมากซึ่งพูดไปทำไมมีครับก็คือฝ่ายรัฐบาลโดยกันเองทั้งนั้น โดยไม่ฟังเสียงของคณะกรรมาธิการฝ่ายข้างน้อย ที่ไปจากพรรคฝ่ายค้านหรือไปจากสมาชิกวุฒิสภา เนื้อหาสาระตรงนี้ครับ จะทำให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นในวันข้างหน้าหลังจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านวาระที่สามไปแล้ว สภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งใครต่อใครหลายคน มีความมุ่งมั่นปรารถนาเป็นอย่างยิ่งที่จะเห็นสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่ในการจัดทำรัฐธรรมนูญนั้นเป็นสภาที่มีความเป็นอิสระผมบอกกับพี่น้องที่เคารพล่วงหน้าเลยว่าไม่มีความเป็นอิสระโดยแท้ และประการที่สี่ที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้องครับเราได้ยินกันอยู่บ่อยครับ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ตอนปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในเวลาที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ได้มีการพูดจากันมากเป็นพิเศษ บอกรัฐธรรมนูญคราวนี้ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่จะต้องมีการปฏิรูปอะไรหลายต่อหลายอย่างในประเทศ แล้วที่น่าเกลียดน่าชังซึ่งผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศรับไม่ได้ คือการพูดถึงการปฏิรูป สถาบันพระมหากษัตริย์และการปฏิรูประบบศาลยุติธรรมของประเทศซึ่งฟังแล้ว น่ารังเกียจด้วยกันทั้งสิ้นพูดจาน่าเกลียดมาก ผมคิดว่าเหตุผลทั้งหมดนี้ครับที่ทำให้การพิจารณารัฐธรรมนูญ ในช่วงระยะเวลา สิบสี่ วัน สิบสี่ คืนที่ผ่านมาจึงเป็นไปด้วยความล่าช้าเป็นพิเศษ ผมบอกกับพี่น้องที่เคารพเป็นประการต้นว่าความล่าช้าเกิดขึ้นจากการประท้วงเราประท้วงอย่างมียุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ของเขาคืออะไรครับ ยุทธศาสตร์ที่สำคัญของฝ่ายรัฐบาลที่อุตส่าห์จัดคนขึ้นมาประท้วงในชั้นต้นๆแล้วสุดท้ายพอรู้สึกว่าน่าเกลียดเปลี่ยนรูปแบบใหม่ จัดทัพผู้หญิงขึ้นมาประท้วงด้วยความเข้าใจว่าคงฟังดูดีอะไรทำนอง ยุทธศาสตร์สำคัญในข้อนี้ก็คือยุทธศาสตร์ที่พยายามจะทำลายเวลาของการพูดจาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคฝ่ายค้านรวมทั้งของสมาชิกสภาวุฒิสภาด้วย เพราะอะไรครับเพราะพูดมาก คนก็จะรู้มาก พูดมากคนก็จะเข้าใจมากขึ้น ว่าที่ได้ความใช้ความพยายามในการแก้ไขรัฐธรรมนูญคราวนี้ไม่ใช่เป็นเพราะความผิดของรัฐธรรมนูญ แต่มันเป็นเพราะว่าคนจำนวนหนึ่งมีผลประโยชน์ทับซ้อนลึกๆอยู่ข้างในแล้วรัฐธรรมนูญเป็นตัวอุปสรรคข้อขัดข้อง
จากรัฐบาลได้เลย
ขณะที่นายกรณ์ จาติกวณิชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ให้ข้อมูลการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณในแง่ของการคืนเงินที่ถูกยึดทรัพย์จำนวน สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทว่าเกี่ยวกับภาษีของประชาชนอย่างไรรวมไปถึงการบริหารงานด้านเศรษฐกิจที่ผิดพลาดของรัฐบาลยิ่งลักษณ์อีกทั้งยังใช้งบประมาณเพื่อเอื้อผลประโยชน์ต่อพรรคพวกของตัวเอง
ทำให้คนไทยทุกคน ที่ไม่ได้เป็นพรรค ไม่ได้เป็นพวกกับคุณทักษิณนั้นจะต้องเสียเปรียบ ผมขอเรียนนะครับว่า เรื่องที่ รัฐบาลของท่านอดีตนายกท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ทำไว้ เพื่อประโยชน์สุขทางเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนนั้นมีมากมาย ผมลองหยิบยกตัวอย่างขึ้นมา ท่านก็จะเห็นว่า เรื่องราวเหล่านี้เนี่ย ทำไมรัฐบาลชุดนี้ ถึงไม่ สานต่อ ทำไมรัฐบาลชุดนี้ถึงไม่ผลักดันทั้งๆที่ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์ทั้งสิ้น เราได้ทำเรื่องของการเก็บภาษีที่ดินไว้ เรื่องนี้เนี่ย เราลงละเอียดถึงขั้นที่จะบอกว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รับการยกเว้น พี่น้องที่มีบ้าน ที่เป็นที่อยู่อาศัยของตนเอง ในระดับราคาที่ไม่แพงได้รับการยกเว้น พูดง่ายๆ โครงสร้างของภาษีนี้มีไว้เพื่อที่จะสร้างความยุติธรรมเก็บภาษีจากนายทุนมหาเศรษฐีที่เป็นนักทุนที่ดินอย่างเช่นท่านสุเทพเทือกสุบรรณเป็นต้นนะครับก็พร้อมที่จะมาเป็นหนึ่งในผู้เสียภาษีที่ดินให้กับเรา แต่สุดท้ายรัฐบาลที่อ้างว่า ต่อสู้มาโดยตลอด เพื่อการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ ต่อสู้เพื่อชาวที่เขาเรียกว่าชาวไพร่ กลับไม่ยอมที่จะสานต่อ ภาษีชุดนี้ถามว่าเพราะอะไร เพราะทักษิณและพวกมีแต่จะเสีย จากการที่จะมีภาษีที่ดิน และประโยชน์ที่จะได้รับจากการนำเสนอภาษีฉบับนี้ไม่มีเลย ในส่วนของกองทุน ที่ผมอยากจะเรียกว่ากองทุนบำนาญประชาชนตามกฎหมายเราเรียกว่ากองทุนการออมแห่งชาติก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง เราได้ออกเป็นกฎหมายออกมาแล้วนะครับ ในกฎหมายเนี่ยระบุไว้ชัด ว่ารัฐบาลใครมาเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ มีหน้าที่ที่จะจัดตั้งจัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาภายในสามร้อยหกสิบวันหลังจากกฎหมายมีผลบังคับใช้ ซึ่งเพิ่งผ่านไปเมื่อวันที่แปดพฤษภาคม ที่ผ่านมา เมื่อมีกองทุนนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนสามสิบกว่าล้านคนซึ่งณปัจจุบันอยู่ในวัยทำงาน แต่ไม่มีหลักประกันในชีวิตคือพูดง่ายๆไม่ได้อยู่ในประกันสังคม ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่มีบำเหน็จบำนาญในวัยชรา สามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกกองทุนนี้ได้ ออมเงินผ่านบัญชีที่เปิดกับกองทุนที่จะสมทบเงินออมให้ คือพูดง่ายๆถ้าท่านอายุห้าสิบ ออมเดือนละร้อยบาทรัฐบาลก็เติมให้อีกร้อยเป็นสองร้อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกเดือนสะสมไว้เพื่อ เมื่อถึงวัยเกษียณพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน จะได้มีหลักประกันในชีวิตมีบำเหน็จบำนาญ อย่างน้อยไม่เดือดร้อนในวัยชรา ตรงนี้เป็นกฎหมายแล้ว ตามหน้าที่ รัฐบาลเมื่อชนะเลือกตั้งก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายและวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาความจริงต้องเปิดให้ประชาชนสามารถมาเปิดบัญชีเพื่อรับเงินสมทบจากรัฐบาลได้แล้วแต่เขาละเลยที่จะทำจนถึงวันนี้ ยังไม่ได้มีการสรรหาแม้แต่ผู้ที่จะมารับผิดชอบกองทุน ถามเจ้าหน้าที่ถามข้าราชการว่าติดปัญหาอะไร คำตอบคือรัฐมนตรีที่รับผิดชอบคือรัฐมนตรีคลังไม่ยอมเซ็นประกาศกระทรวงไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ถามว่าเพราะอะไร อธิบายยากนะครับ สามสิบล้านคนที่เป็นประชาชนได้ประโยชน์รัฐบาลทำยังไงยังไงรัฐบาลก็ได้คะแนน
ทั้งนี้การเสวนาในวันที่ สาม จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก